ให้ผลิตภัณฑ์เซซามีแบ็กดูแลสุขภาพคุณสิคะ
เผ็ดอร่อยถึงใจ ถูกหลักอนามัยต้องน้ำพริก เอ เอส ที วี ตราเจ๊เฮียง
ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพครับ ญาติพี่น้องที่รักครับ และคุณคุณที่รักครับ เป็นไงบ้างครับ รักณเมืองไทย in concert from Hammer ที่ไหนนะ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
แห่งประเทศไทยครับ
ณบริเวณโรงละครกลางแจ้ง
โรงละคร ใช่แล้วครับแล้วก็ภาพเหล่านี้ที่เราบันทึกไว้เนี่ยนะครับก็อย่างที่หลายคนอยากจะได้บันทึกและเก็บไว้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นรออีกระยะเดียวครับก็เนี่ยผมก็จะพยายามที่จะทำตรงนี้แล้วให้เสร็จแล้วก็จะทำออกมาผลิตแต่ว่าครั้งนี้อาจจะออกมาในสู่ตลาดนอกด้วยหรืออย่างไรเนี่ยนะครับลองดูก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าเป็นว่าเร็วๆนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาให้ดูได้เนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องเสร็จไปเยอะแล้ว
เขาถามอยู่ ครับ ใช่ครับ คือเรา มันก็โอเคแล้ว แต่ว่าการทำงานไม่ใช่จะทำง่ายๆ นี่มาถึงตรงนี้ก็ใช้เวลานานแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
พวกเรากลับมายังประเทศไทยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มาจัดรายการตรงนี้สดๆ อันนี้ยังเป็นตัวปลอมอยู่นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าตัวจริงแล้ว
ครับ แล้วก็ให้ชมคอนเสิร์ตกันอย่างให้เต็มอิ่มไปก่อน
รักนะเมืองไทยยังคงอยู่กับญาติพี่น้องกันตรงนี้ โดยเฉพาะเราสองคนนั้น <laughs> ง่วงแล้วครับ แล้วค่อยเจอกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ
แล้วชมเพลงกันต่อครับสวัสดีครับ
นกกระยางยังเยื้องมันชำเลืองหากุ้งปูปลา โขลงช้างเล่นน้ำคร่ำมาสัตว์ป่าเริงร่าตามประสาป่าดงนกกาดูเสียงไก่ขัน เมื่อตะวันส่องทั่วพฤกษ์พง กระทิงกระทายืนงงบุหลงร้องเรียกหาคู่อยู่ก้องไพร อีกาเอี่ยวตาหวานอีเก้งอีกวางท่องเที่ยวสนุกใจ ป่าของเราไม่ต้องกลัวสิ่งใด ป่าเรายิ่งใหญ่ไม่ต้องกลัวนายคน ชาติมนุษย์เหลือเด่นเห็นสัตว์ป่าเป็นเครื่องเพลิดเพลิน สัญชาติสัตว์ป่าสุขสนไม่เทียบกับคนทำลายป่านั้นเออ นกกระยางยางเยื้องมันชำเลืองหากุ้งปูปลา โขลงช้างเล่นน้ำคร่ำมาสัตว์ป่าเริงร่าตามภาษาป่าดงนกกาดูดเสียงไก่ขัน เมื่อตะวันละส่องทั่วพฤกษ์พง กระทิงกระทายืนงงบุหลงร้องเรียกหาคู่อยู่ก้องไพร อีกาอีเหยี่ยวตาหวานอีเก้งอีกวางท่องเที่ยวสนุกใจ ป่าของเราไม่ต้องกลัวสิ่งใด ป่าเรายิ่งใหญ่ไม่ต้องกลัวนายคน ชาติมนุษย์เหลือเด่นเห็นสัตว์ป่าเป็นเครื่องเพลอปน สัญชาติสัตว์ป่าสุขสนไม่เทียบกับคนทำลายป่านั้น เออ
ในชีวิตมีสองทางเดินต้องเผชิญทั้งร้ายและดี บนถนนผู้คนมากมี แต่หารักไม่เจอ เป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หากใครล้มเราก็จะฉุด ให้เธอลุกขึ้นเดินก้าวไป เหนื่อยนักพักกายพักใจ รอคงทองของวันใหม่เป็นกำลังใจที่ใสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หากวันนี้มีลมหายใจ ท้อทำไม ในสองข้างทางตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีเป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หากวันนี้มีลมหายใจ ท้อทำไม ในสองข้างทางตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีเป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ ให้คุณ
ข้ามาคนเดียวแล้วข้าไม่เกี่ยวผู้ใดถึงแม้ข้าตัวไม่ใหญ่ข้าเป็นคนไทยมาจากบ้านนาไม่มีงานทำก็จึงต้องจำจากมาหวังตั้งใจไว้ว่าคราวนี้แหละนะข้าคงร่ำรวยข้าลงรถไฟหัวใจของข้าวาบวิวเดินคล้ายๆตัวปลิวโอ้ยท้องมันหิวซะแล้วสินะ ไปกินข้าวแกงหรือจานละสิบบาทกว่าไม่แถมน้ำแข็งใส่ชาโอ้ยใหญ่ราคามันถีบตัวลาย ข้ามาคนเดียว ไม่คงไม่ ยวกับผู้ใด แต่ถ้าเรื่องของหัวใจ ช่วยเหลือเพื่อแผ่ข้าไม่ยอมแพ้ได้ ข้าเห็นรถเมล์ทำไมถึงมีสองสีข้าอยากจะรู้นักสิที่มีสองสีมันเป็นไฉน ไปถามตำรวจว่าข้าฉลาดน้อยไปรถสีแดงนั้นวิ่งไวสีน้ำเงินนั้นมันหวานเย็นข้าจึงไปรออยู่ป่ายไกลธนาคารเห็นคนเขาเข้าแถวกันหน้าธนาคารทำไมกันหน้า เห็นเขาเอาบัตรไปเสียบที่ตู้ไฟฟ้าไม่นานสตังก็ออกมาไม่ช้าบัตรข้านั้นคงจะมี ข้ามาคนเดียว ไม่คล้องไม่เกี่ยวกับผู้ใด แต่ถ้าเรื่องของหัวใจ ช่วยเหลือเพื่อแผ่ข้าไม่ยอมแพ้ได้ รถเมล์วิ่งมาจอดข้ารีบขึ้นทันทีหากว่าช้าคงได้ดีเห็นทีจะพลาดตกกระได ข้าสู้เบียดเสียดเป็นผู้โดยสารอยู่นานหลายรถเมล์ก็ไปไม่ได้ไกลถนนยุคใหม่รถจอดกันนานข้ามาคนเดียวข้าคงจะอยู่ไม่ไหวมันช่างทันสมัยวุ่นวายสับสนจนน่าเบื่อหน่ายจะกลับบ้านเดิมที่ข้านั้นได้เกิดกายแต่ก็น่าเสียดายกลับไม่ได้ใช้ตังหมดตัว นี่เขาเรียกแดนสตอสตอเมืองใต้แห่งประเทศไทย พี่น้องชาวใต้ร่วมใจด้ามขวานั้นยิ่งใหญ่แดนปักใต้บ้านเรา มีต้นยางภูเขาท้องทะเลมีชาวเล ชาวประมง มีนกน้อยบินลาดง มีคนจน มีคนรวย นี้เขาเรียกแดนสตอสตอเมื องใต้แห่งประเทศไทย พี่น้องชาวใต้รวมใจด้ามขวานอันยิ่งใหญ่แดนปากใต้บ้านเรา แม่นางลุง โนราได้ยินเสียงทับมโนรา โอรอยยิ้มอันโสภา แห่งแดนหุงา ร่องเงง อีกก่อนแหลมไม่ท่องเที่ยวอยู่เรียงรายก็ยาวน้อยก็ร่างนกตาย มีเกาะไม้ชื่อเกาะปัญญี แหลมสมิลาและภู ท้องทะเลแห่งไข่มุกเอเชีย ยาลาสตูลนาราปัตตานีที่นี้คือไทยมุสลิม พูดภาษา ยาวีถืออิสลามแต่ก็เป็นคนไทย